Isuzu d-max นะครับหัวฉีดติดเอาไม่ออกฮะโอ้โห แต่ว่าตอนนี้ช่างเบลได้ดึงออกมาอย่างง่ายดายครับ ก็มีเขม่าอัดแน่นขนาดนี้นะครับต้องงัดกันแบบครึ่งวันเลยนะฮะ ก็ Isuzu d-max เดี๋ยวเราไปดูครับหัวฉีดเป็นไง ดูครับหัวฉีด Isuzu d-max ฮะ โอ้ไหลกลับพอใช้ได้นะแต่ก็ไม่ดีหรอก หัวฉีด d-max นะครับเช็คออกมาก็ซีซีน้อยนะครับทำให้รถไม่มีแรงอันนี้อยู่ที่ 16 ซีซีนะลองสังเกตดู อันนี้ 16 นะครับ สูงสุดได้อยู่ 22 หัวนี้ อันนี้เป็นปลายใหม่เครื่อง 2005 นะครับใส่เข้าไปก็ได้อยู่ 24ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนปลายดูนะฮะ จะกระตุกไม่ออกแล้วนะครับโอ้โหดูแหวนรองหน้าหัวฉีดเป็นแบบนี้ฮะ พยายามขัดพยายามรีดมันออกมา <coughs> สภาพที่ได้คือเป็นแบบนี้ งงไหมนี่คือแหวนรองหัวฉีดปกติจะเป็นบางๆนะครับ ไม่รู้เขาใช้แหวนอะไรมาแบบไหน กว่าจะออกได้ แหวนแนวตั้ง เดี๋ยวครับขอพบกับผู้ใช้รถกันหน่อยนะครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนครับ
จรัญ35ฮะ
อ๋ออยู่ซอยบางขุนศรี
บางขุนศรี
ครับผมรถเป็นอะไรมาฮะ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงครับแต่นะแป๊บนึง แล้วตอนนี้นะครับหลังจากไปลองรถมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
เหมือนรถใหม่
รถใหม่โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ ครับผมมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับ คนที่รับชมอยู่
อ่ะถ้าใครที่ใช้ดีเซลแล้วมีปัญหา
ครับ
มาติดต่อที่นี่ดีกว่า
โอ้โหขอบพระคุณครับ
ราคาคุยกันได้
ครับ
อะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนอะไรที่ไม่จำเป็น
ครับ
เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยน
อ่ะโอเคครับผมก็ขอบพระคุณเฮียมากนะครับก็แล้วก็สำหรับใครที่อยากตัดเสื้อนะครับหรือว่าเป็นงานเสื้อผ้านี่ครับพบกับเฮียคนนี้ได้เลยครับมีเบอร์โทรไหมเฮีย
มีฮะ
เบอร์อะไรครับ
061
ครับ
236
ครับ
9959
ครับผมติดต่อสอบถามเรื่องการเมนต์ได้เลยนะฮะคันนี้ก็มีอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นกรองอากาศนะครับ อุปกรณ์ภายในหัวฉีดกรองโซล่าอะไรพวกนี้นะครับจัดการให้เรียบร้อยเรียบร้อยครับสำหรับ Isuzu d-max ปี 05 นะครับตัวนี้ก็รถเครื่องยนต์ไม่มีสั่นแล้วนะครับตอนแรกมาเครื่องสั่น เจ้าของรถบอกว่าสั่นครับ <laughs> ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนท่านใดนะครับที่มีปัญหาอาการแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK นะครับแผนที่ร้านก็ตามนี้เลยฝากด้วยครับสวัสดีครับ